เดินชนดีจริงๆครับ นะครับทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาคืน เอาละครับท่านผู้ชมดีกรีความร้อนแรงมาแล้วครับ
แล้ว
เอาละครับจิ้มลำตัวเอาโดนหมัดแม่แกว่งเลยครับทางด้านเมืองลาว
โอ้ยโดนเหมือนกันครับผมเอาออกอาการไม่สู้ดีครับเป็นจังหวะของทางด้านตะเภาทองมาแล้ว
Fight Super Bonus
Welcome back to Max Muay Thai Ultimate and our fifth bout tonight, a war between Thailand and Laos.
Alright, ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner, twenty years of age, training at Kai San Suk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner, twenty years of age, training at Thai San Suk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน
And it's time opponent in the red corner. He comes from Chaiyaphum Province, training out of Sit Sai Rung Gym at the age of twenty-seven. He holds a professional record of sixty-six fights and forty-six victories, A K A the Tank of Bantan. Ladies and gentlemen, please welcome ตะเภาทอง Sit Sai Rung. And entering the ring right now is your red corner. He comes from Chaiyaphum Province, training out of Sit Sai Rung Gym, A K A the Tank of Bantan. Let's see for ตะเภาทอง Sit Sai Rung.
และตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นการเจอกันระหว่างไทยกับสปปลาวแต่ว่าถัดจากคู่นี้ไปเราก็ยังมีมวยมันๆให้ติดตามกันอีกสองคู่อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับบนเวทีครับนักชกในมุมน้ำเงินครับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับนักชกจากสปปลาวหรือว่าชื่อจริงชื่อนายเพชรดอนสวัสดีในวัยยี่สิบปีครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร สี่ไฟต์หลังนี่ไม่แพ้ใครเลยครับชนะรวดทั้งสี่ไฟต์และหนึ่งในฟอร์มการชนะของเขา ก็เคยเอาชนะเจ้าตะเภาทองมาแล้วครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง จากค่ายมวยค่ายแสนสุขยิมครับโดยคุณเหมือนคิดแสนสุขแล้วก็มีมิตรใหม่สอรุ่งนครเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ส่วนมุมแดงครับ วันนี้จะแก้มือล้างตาได้สำเร็จหรือไม่ครับตะเภาทองศิษย์เจ๊สายรุ้ง นายวรพงษ์วงคำจันทร์ครับไอ้รถถังจากบ้านแท่น จากตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ เป็นนักชกรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร สามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับ สังกัดค่ายมวยศิษย์เจ๊สายรุ้งที่นครสวรรค์ ล่าสุดนั้นชนะคะแนนเจ้าเพชรนำชัยสิงหเดชายิมเอาไว้ครับในรายการมวยไทยแบทเทิลกรรมการสนธยาไพรนันท์เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะมาเริ่มมวยคู่เอกประจำค่ำคืนนี้ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลกท่านประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุข Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mister อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกมวยคู่เอกในค่ำคืนนี้ครับ Mister อาศิระ will be giving Max Muay Thai medal for the fighters of the main event. เอาขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ And now let the main event begin.
เมื่อสักครู่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับคือคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับ ประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยครับคุณอาศิระต่อเจริญสุข ผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะพาวงการมวยไทยของเราครับไปสู่ระดับโลก นี่นะครับท่านผู้ชมครับ คือไปมอบเหรียญรางวัลเป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่เอกในรายการในวันนี้ แต่ว่าถัดจากคู่นี้อย่างที่ผมเรียนนะครับยังมีคู่มวยมันมันอีกสองคู่ให้ได้ติดตามครับจะมีไทยกับจีนแล้วก็ไทยกับอินเดียรอท่านผู้ชมอยู่ แต่ตอนนี้ดูคู่ปรับเก่ากันก่อนครับวันนี้เมืองลาวจะย้ำแค้นได้หรือไม่หรือจะถูกตะเภาทองชะแค้นครับ
นี่นะครับแม่เมืองลาวนี่สี่ห้าฟอร์มหลังนี่สดเหลือเกินครับยังสะกดคำว่าแพ้เป็นในขณะที่ตะเภาทองครับต้องบอกว่าตอนนี้ค่ายมวยศิษย์เจ๊สายลุงฟอร์มการชกก็เข้าฝักเหมือนกันเข้าดีจริงครับ
เพิ่งกลับมาฟอร์มดีครับสำหรับทางด้านตะเภาทอง แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับ
นี่นะครับ
ไม้สิทธิ์เจ๊สายลุงครับ ต้องบอกว่าเพื่อนร่วมค่ายของตะเภาทองนั้นคว้าแชมป์TheChampionมวยไทยตัดเชือกไปหมาดๆครับ
นี่ครับเป็นช่วงขาขึ้นเหมือนกันครับดูว่าใครจะได้ไปต่อใครจะยังแรงต่อเนื่องครับ
อืมนี่ครับทิ้งทั้งไหล่ครับ เอาละครับพยายามจะเดินหน้าเขี่ยไปที่พับใน
ฝ่ายของเมืองลาวนี่เบาไม่เป็นครับเรียกว่าโดนคางก็หล่นโดนเชือกก็ขาดแล้วครับ
ไล่จี้เข้ามาใหม่ครับเดี๋ยวปักด้วยศอกซ้าย เมืองลาวพยายามจะเตะเจาะยางหลุดไปครับ
ไล่จี้ต่อครับเมืองลาววันนี้ทางด้านตะเภาทองมีลูกเขี่ยขาหน้ามาเรียกว่ามาเสริมพิเศษครับคอยเบรกเกมเอาไว้นี่ครับมีลูกจุกจิกเข้ามาสู้
พยายามจะอาศัยความจุกจิกนี่แหละครับเล่นงานเจ้าเมืองลาวเลยครับขวาของเมืองลาวฝากเข้าไปเต็มๆใช้โครงซ้ายเลยครับ
นี่ครับเตะลอดการครับเมืองลาวโยกต่อแม่มีศอกถางป่าคืนจากทางด้านตะเภาทองครับ
เอาละครับขยับเข้ามา เมืองลาวพยายามจะเดินหน้าโดนเล่นงานไปที่บริเวณต้นขาเลยครับเมืองลาว
นี่ครับแม่อยู่ห่างนี่โดนอาวุธยาวโจมตีเหมือนกันเดินต้องเดินให้สุดกับเมืองลาวอ่ะครับตะวันฮุกซ้ายแล้วก็เตะขวามา
ดุดันจริงๆครับสมกับที่เป็นซุปเปอร์สตาร์จากสปป.ลาวในขณะนี้ครับมาครับซ้ายหน้าบ้างครับแต่ตะเภาทองเนี่ย ต้องบอกว่าอันตรายทุกลูกโดยเฉพาะศอกครับพี่น้อยครับ
นี่นะครับแม่เรียกว่ารอบจับสารพัดพิษครับ
นะครับ ไล่มาใช้ซ้ายนั้นวัดระยะครับพยายามจะเจาะยางอีกครั้งครับ โอ้ดูเก่งงานครับเก่งกำปั้นแน่นจริงๆครับทางด้านเมืองลาวตบซ้ายเติมด้วยหมัดขวาแล้วจิ้มซ้ำเข้ามาดาบที่สองครับ
นี่นะครับแม่ตะเภาโดนโดนเข้าไปนี่พยักหน้าให้ครับบอกไม่เท่าไรเอาแล้วลูกนี้เสียศูนย์ครับแม่โดนเตะขวาเข้าไป
ครับนี่ครับไล่ทุบแล้วจิ้มลำตัวสลับเลยครับตะเภาทองพยายามจะสวนครับ ไม่ยังประหยัดอาวุธอยู่ครับ
นี่ครับยังสงวนท่าทีครับวันนี้ตะเภาทองต้องดูว่าจะมาไม้ไหนครับ
เอาละครับ ต้องเดินบ้างแล้วครับทางด้านตะเภาทองไปรับของหนักๆจากเมืองลาวบ่อยๆเนี่ยไม่ดีครับ
ต้องชิงเดินครับตะเภาทองมีสลับแม่ footwork รอครับ ตะเภาทองหาจังหวะไล่จี้มาอ้าวต่อยหมัดขวามายังวืดวาด
นะครับวนออกมาซ้ายเพื่อที่จะวัดระยะต่อแม่เดินขู่เลยครับชูศอกขวาเอาไว้ครับพี่น้อยครับขู่ครับเอากรรมการสนธยาปรายนันท์เบรกเกมเตือนเลยครับ
เข้าสู่ช่วงปลายยกครับได้รับคำเตือนนี่ต้องเชื่อฟังครับทางด้านเมืองลาวเตะขวาเปิดทางเข้ามา
นะครับตะเภาทองพยายามจะเดินหน้าบ้างครับทิ้งด้วยหมัดขวาเมืองลาวบวกคืนปักด้วยศอกซ้ายอีกครั้งครับทางด้านตะเภาทอง
นี่ครับมีดีที่ศอกครับตัดสินใจบวกศอกแรกกับหมัดของเมืองลาวครับตะเภาทอง
นะครับเจาะยางเข้ามาตะเภาทอง ซ้ายกระแทกต่อครับแล้วหมดยกแรกครับ นี่ครับยังอยู่กับเราครับน้องลาลาเบลครับ แม็กริงเกิลสองพันสิบเก้า ชูป้ายบอกยกซึ่งจะขึ้นในยกที่สองครับ ยกที่สองกำลังจะระเบิดขึ้นครับ น้องลาลาเบลครับจำชื่อเอาไว้นะฮะ ก็จะมีความน่ารักสดใสแบบนี้มาแจกเป็นประจำกันทุกๆสัปดาห์ครับ
นี่นะครับเรียกว่าพักความมันมาพบกับความ สวยงามครับรอยยิ้มข้างสังเวียนครับตอนนี้
ไปซ้ายเข้ามาเมืองลาวก็พยายามจะสวนเลยครับจากภาพช้าพยายามจะไล่ทุบไล่ตะบันก่อนครับ เปิดเกมเบียดเข้าใส่ครับคู่ปรับเก่าอย่างทางด้านตะเภาทอง เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกที่สองครับ
เอาละครับแม่เราก็มั่นอกมั่นใจว่าเกมในยกนี้น่าจะดุเดือดขึ้นมามากมายหลายเท่าครับ
มาแล้วครับหมัดของเมืองลาวมาอีกแล้วครับ
นี่ครับมาตามคำขอครับทีมงานบอกให้เดินเมืองลาวจัดให้ครับ
แล้วศอกขวาของตะเภาทองเมืองลาวก็บวกสวนคืนครับ เสียบด้วยซ้ายนะครับตะเภาทองไม่สนเหมือนกันจะบวกครับ
นี่แหละครับแม่ต่างฝ่ายต่างพร้อมใจกันเดินครับเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะพลาดครับคุณจริงครับ
ส่งสัญญาณประกาศออกศึกเอาโดนฮุกซ้ายของเมืองลาวเข้าไป
นี่แหละแม่ขาควิดกระโดดลงไปยังตั้งลำได้หาจังหวะเสียบคืนเมืองลาวตะบันต่อครับเอาละครับมาเป็นชุดกับหมัดหนึ่งสอง
ทำเอาไว้ผลักออกมาตะเภาทองพยายามจะจับในเมืองลาวตั้งไว้เสียบด้วยซ้ายก่อนครับ เอาละครับเกาะได้ตะเภาทองตี เมืองลาวตั้งพยายามจะหาช่องครับ แยกออกมาครับโดยกรรมการสนธยา
ครับวิ่งเข้าหาแล้วครับเมืองลาวหมัดหมัดซ้ายมาแล้วเจาะล่างเข้าไปก่อนอ่าแล้วครับแม่หมัดซ้ายเขาจัดหนักจัดเต็มครับมาแล้วครับเริ่มเสียอาการเหมือนกันทางด้านรถถังรถ จากบ้านแท่นครับ ตะเภาทองโดนเข้าไปยังตั้งลำไม่ทันครับ
หลวงซ้ายนี่ครับใช้ฮุกซ้ายก่อนครับเพื่อที่เล่นงานบริเวณลำตัวแล้วก็เติมด้วยฮุกขวาเข้าไปบริเวณใบหน้าครับ นะครับเดินหน้าจี้เข้ามาใหม่ครับเมืองลาว
นี่ครับเอาแล้วครับตามต่อคืนครับทางด้านตะเภาทองไม่ยอมเหมือนกันครับ
โอ้ยดูครับต้องวนเลยครับทางด้านเมืองลาวเพราะว่าตะเภาทองแกเดินชนดีจริงๆครับ นะครับทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาคืน เอาละครับท่านผู้ชมดีกรีความร้อนแรงมาแล้วครับ
นี่แล้วคุณหมัดมาผมต่อคืนครับทางด้านตะเภาทองมาเสียบคืนลัดล่างมาหาจังหวะเสียบครับแหมแลกกันนวลอยู่ที่มุมละครัง
เอาละครับกรรมการแยกออกมาอีกครั้งครับเมืองลาวค้ำไว้ปักด้วยศอกขวาจามเข้าใส่อีกครั้งครับทางด้านเจ้าตะเภาทอง
ตะเภาทองก็เดินเหมือนกันเอาเสียบมาเต็มๆครับเมืองลาวว่ายังไง หมัดออกแล้วต่อยหมัดหนึ่งสองครับ
เอาละครับจิ้มลำตัวเอาโดนหมัดแม่แกว่งเลยครับทางด้านเมืองลาว
โอ้ยโดนเหมือนกันครับเมืองลาวเอาออกอาการไม่สู้ดีครับเป็นจังหวะของทางด้านตะเภาทองมาแล้วชุดใหญ่ๆจากตะเภาทองมา
ว่านานๆจะเห็นเจ้าเมืองลาวมีอาการขาปัดครับ เอาละครับตะเภาทองได้ใจแล้วครับ
นี่แหละครับ <coughs> เจอของจริงครับวันนี้ตะเภาทางด้านเมืองลาวเตะซ้ายมาจากเมืองลาวตะเภาทองคืนเมืองลาวต่อยลำตัว
นะครับเมืองลาวเสียบซ้ายทางด้านตะเภาทองพยายามจะโต้ครับแยกออกมาอีกครั้งครับ
นี่ครับสมศักดิ์ศรีสมฉายาครับตะเภาทองเมืองลาวเดินต่อเตะขวามา
เอาละครับค้ำซ้ายเข้ามาตะเภาทองหลอกเสียบเลยครับเอาละครับทุบไปเลยครับทางด้านเมืองลาวบริเวณใบหน้าสลับลำตัวครับ
มาเป็นชุดกับเมืองลาวมาชุดใหญ่ๆครับ ขยับเดินต่อดวงมากดแทงเข้าตามแม่ไปเสียหลักเสียขาหน้าล้มลงไปครับแม่เสียหลักเสียศูนย์กับเมืองลาว
อ่ะ เป็นจังหวะเขี่ยเสียจังหวะแล้วเสียบตามน้ำเข้ามาครับทางด้านตะเภาทองอ่าครับศอกขวาตะเภาทองเมืองลาวบวกหมัดวางด้วยซ้ายทำไว้เดินต่อเสียบซ้ายเลยครับทางด้านตะเภาทอง โอ้จังหวะยกแทงครับ เอาเลยครับหมดยกที่สองครับ นี่แหละครับความมันระดับโลกของแม็กซ์มวยไทยครับ เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนมีจังหวะที่นานๆพวกเราจะเห็นที่ก็คือโดนบวกหมัดขวาเข้ามาเนี่ยมีอาการขาอ่อนเลยครับพี่น้อยครับ
นี่แหละครับแม่โดนเหมือนกันกับเมืองลาวเจอของจริงเข้าไปครับ
มนุษย์เหมือนกันครับไม่ใช่หุ่นยนต์ครับโอ้แต่ว่านานๆจะเห็นดูนะครับเดี๋ยวดูว่าโดนยังไงครับนี่ครับจิ้มลำตัวมาก่อนครับทางด้านเมืองลาว จังหวะล้วงลำตัวของเมืองลาวโดนสวนนี่ครับโอ้ขวาตรงเคาะเข้าไปครับ โอ้แกแม่นครับทางด้านตะเภาทอง เอาละครับแล้วมีจังหวะที่อาศัยเหลี่ยมแล้วแทงตามน้ำเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับตะเภาทอง เดินทางมาถึงยกสุดท้ายกันแล้วครับ คำรบที่สองที่ทั้งคู่กลับมาเจอกันครับ เอาละครับ ครั้งแรกนั้นเมืองลาวชนะมาครับ ส่วนครั้งนี้จะเป็นอย่างไรยกนี้ตัดสินครับ
นี่ครับอีกสามนาทีครับสามนาทีแห่งการค้นหาผู้ชนะถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามรับชมเป็นอย่างยิ่งคุณจริงครับ
เอาละครับ เดินเข้ามาต่อครับทางด้านเมืองลาวจิ้มขวาใส่เลยครับ ตามสไตล์อยู่แล้วครับประเภทมวยหมัด
ไล่จี้ต่อครับเมืองลาวมีหมัดเป็นอาวุธเด็ดครับเอาแล้วครับยังวัดจะได้อ้าวเตะขวามา ถีบในทันทีตะเภาทองวงนอกเริ่มเสียเปรียบครับต้องเข้าวงในครับตะเภาทอง
เอาครับเสียบซ้ายบวกหมัดขวาแล้วล้วงตัวนี้ครับมาออกหมัดชุดนี่น่ากลัวครับทางด้านเมืองลาว
นี่ครับไล่เข้ามาไล่ตั้งขมุมเอาครับเมืองลาวต้องบอกว่าเสียบขวามาตะเภาทองสู้ได้ครับเอาละครับหาจังหวะคืนเหมือนกัน
โอ้สงครามครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ เอาแยกออกมาอีกที่
แม่เมืองลาวไม่ยอมครับแม่จะเข้าให้ได้ครับโดนตอกคืนจากตะเภาทองจับนายมาถอดแล้วเสียบครับตะเภาทองเอาแล้วครับ
เมืองลาวตั้งไว้ตะเภาทองตีขวาใส่ก่อนครับ เอาละครับแยกออกมา แม่จะพุ่งอย่างเดียวครับ เอาละครับ ปักด้วยศอกซ้ายโดนเสียบดาวแล้วบวกด้วยหมัดขวาอีกที
มาครับปัดชุดตะเภาทอง
แม่ตะเภาทองโดนเนี่ยก็มีอาการเหมือนกันครับ
นี่นะครับแม่ต่างฝ่ายต่างโดนครับวัดที่หัวจิตหัวใจวัดกันที่ท่าทรหดเท่านั้นครับเอาละครับมาแล้วมันเมืองลาว
อ้าวเมืองลาวก็โดนครับผู้ขวาของท่านตะเภาทองจิ้มลำตัว นวดท้องแล้วเสียบซ้ายตีด้วยขวา
โอ้โหมาเป็นชุดใหญ่ๆครับเมืองลาวแม่ตะเภาทองว่ายังไงครับต่างฝ่ายต่างโดนยังมีลูกพื้นครับจนมาทางด้านตะเภาทองเสียบขวามาครับ
นี่ครับเหวี่ยงซ้ายมาอยากจะนวดลำตัวเลือกเป้าใหญ่เอาเกี่ยวได้ทุบศอกเอามาอีกแล้วหมัดชุดของทางด้านเมืองลาว
โดนเข้าไปเหมือนครับตะเภาทองอ้าวเสียบขวาคืนเมืองลาวก็สู้ได้ครับคุณทีผมทีแม่นัวเนียวงในครับ
เอาครับแยกออกมา โอ้ตะเภาทองตอนนี้โดนเกมบุกหนักของเมืองลาวพังมาจิ้มลำตัวสลับไปหน้า
นี่แหละครับแม่เริ่มเสียบผืนกับตะเภาทองเมืองลาวตอนนี้เอากำลังใจมาจากไหนครับเสียบมาซ้ายคอยเติมครับ
โอ้หายใจกันทางไหนครับคู่นี้ว่า มีรูจมูกสักกี่รูครับดูครับไม่หยุดออกอาวุธกันเลยครับ
นี่แหละครับต่อยกันเหมือนหุ่นยนต์ครับเตะซ้ายมาฮุกขวาตามมาแล้วเมืองลาวลูกหนักๆลูกเจ็บๆเริ่มตามมาเรื่อยครับ
นะครับตะเภาทองดักเสียบขวาครับ เมืองลาวตี เอาละครับนาทีสุดท้ายครับ
โอ้โหเป็นเกมที่ดุเดือดตลอดเวลาครับเมืองลาวเดินต่อตะเภาทองก็ไม่ยอมครับเมืองลาวพยายามผลักเตะขวามาจากตะเภาทอง
นี่ครับมาโยนแข้งเข้าไปเลยครับบวกด้วยหมัดขวาอีกครั้งจับนายตี เอาละครับทางด้านเจ้าเมืองลาวตะเภาทองก็ซอยครับ
นี่แหละครับแม่ซอยไม่เลิกครับทางด้านตะเภาทองเมืองลาวหาจังหวะเดินเข้าหาต่อครับยังไม่เดินเอาครับคุณมีดีผมก็มีดี
มาครับตะเภาทองพยายามจะอาศัยวงในรวบครับตีด้วยซ้าย แยกออกมาครับแยกออกมา
โอ้โหสนุกต่อเจ้ากมวยคู่นี้ต้องปรบมือให้ครับมาครับหมัดขวาเมืองลาวมาเป็นชุดมาเป็นขนาดใหญ่ๆ
มาครับตีด้วยเข่าขวา เอาละครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ
เดินเข่าเดินหน้ากับเมืองลาววิ่งเข้าไปหาโดนเข่าคืนจากตะเภาทองทุบขวาคืนครับมาเป็นชุดเอาครับมาเป็นแม่ขนาดใหญ่ๆเมืองลาวหมัดซ้ายขวามาเป็นสิบสิบหมัดครับ
หมัดล้วนๆครับตะเภาทองก็พยายามจะรัดเอาไว้เพื่อที่จะตีท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ครบสามยกเรียบร้อยเลยครับ โอ้คู่เอกนำรายการครับ นี่คือเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับนักชกจากสปปลาวกับตะเภาทองศิษย์เจ๊สายรุ้งนักชกจากอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ สุดยอดครับ คำรบที่สองที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกครั้ง โอ้โห สุดยอดครับครั้งแรกนั้นเป็นเมืองลาวเคยเอาชนะมาได้ย้อนกลับไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา แต่ดูครั้งนี้ครับ โอ้โหไล่เลยครับในยกสุดท้ายครับเมืองลาวทุบซ้ายทุบขวาแต่ตะเภาทองแกมีหมัดครับเอามีเข่าครับท่านผู้ชมครับพยายามจะคว้าแล้วตีครับ โอ้โหสุดยอดครับ สมน้ำสมเนื้อ ต้องปรบมือให้ไม่ว่าใครจะชนะครับแต่ครั้งนี้เมืองลาวครับจะย้ำแค้นได้หรือไม่หรือจะถูกสางแค้นครับ ใบคะแนนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่พิธีกรครับหรือว่าคุณเบียร์บนเวทีแล้วไปลุ้นกันเลยครับ
Well, what a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max Muay Thai Stadium พัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max Muay Thai Official ได้แล้ววันนี้ Super bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Facebook Page. Both fighters reach one hundred twenty degrees of the both receive our super bonuses ten thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner.
Blue Corner เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน
Fight Super Bonus.